สวัสดีครับทุกคนนี่ ต้นนี้คือ Black Magic นะครับ ต้นแม่ของผม อันนี้คือ Black Magic อายุประมาณ 4 เดือนนะครับ นี่ สังเกตได้ว่าเขาเนี่ยออกหน่อออก แขนงออกเป็น เยอะมากเลยตอนนี้ขายไปแล้วประมาณ 30-40 หน่อนะครับ นี่ หน่อใหม่ก็จะออกเป็นสีเขียวก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าโดนแดดเยอะๆเดี๋ยวเขาก็กลายเป็นสี ดำนะครับ นี่ จะสังเกตว่า <laughs> จะมี หน่อแตกมาตรงนี้ด้วยเห็นไหมนี่นะครับ นี่ครับ นี่เราให้ดู อันนี้ มีคน ซื้อเรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่ส่งนะครับ เดี๋ยวให้มันดำสักนิดแล้วก็ค่อยส่งให้เขานะครับ นี่ดำแบบดำเลยครับ นี่เพิ่งเปลี่ยนกระถางวันนี้เองนะครับ นี่ โอเค เราจะมาสังเกตกันนะครับ การแตกหน่อของเขา จะแตกเป็นนี่เลย แตกเป็นวงกลมเลยเนี่ย เป็นศูนย์กลางเลยครับ ดูหน่อนี้ นี่สวยงามมาก ใบใหญ่มากนะครับ นี่ครับ เป็นแบบนี้ รากไหล โอ้โห เยอะมากนะครับ อันนี้คือการเลี้ยงบนดินนะครับ ก็สามารถแตกหน่อได้เร็วมาก แล้วก็ ใบใหญ่มากเช่นกันนะครับ ในอายุประมาณ 4 เดือนเองนะครับ นี่ ให้ดูต้นเริ่มดำ อันนี้จะเริ่มดำแล้ว นี่ครับ นี่นะฮะ ลักษณะการแตกหน่อของเขาก็คือแบบ พอเราตัดไปแล้วอ่ะ แล้วก็เขาก็จะแตกอีกนะครับ นี่ แตกเป็นแบบนี้นะครับ นี่ แตกแบบนี้เลย คือยิ่งตัดแล้วก็ยิ่งแตกนะครับ แตกเยอะมาก นี่ อันนี้คือตัดไปแล้วนะครับ นี่สังเกตดูนะครับ นี่ตัดแล้วครับ แล้วก็แตกตรงนี้อีกนะครับ โอ้โห แบบเยอะจริงๆนะ ตอนนี้ก็ขายต้นหนึ่งก็100 เดียวนะครับ นี่ แตกมากนะครับ แล้วก็วัสดุปลูกนั่นก็คือแบบ นี่เป็นดินแบบนี้ นี่ โอเค ใบเขาใหญ่มากนะครับ ใบเขาจะโอ้โหนี่มือผมนะ นี่ใหญ่มากนะครับ ให้ดูนะครับ นี่อัปเดตให้ดูกันเลย อันนี้ใบแก่นะครับ ใกล้จะต้องตัดออกแล้ว ประมาณนี้ครับ